แซ่บบ่น้อ น้ำลายแตก น้ำลายแตกน้ำลายแตก
ว้ายสวัสดีค่ะพี่น้อง มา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 
อ่า
ยายสำปอบักคามแล้วเหรอติ
ไม่กินมั้ง
ปอบักคามแล้วเหรอบ่
แล้วแหละแม่ แล้วล่ะ
บัดนี้คืออยากกินส้มดิบัดนี้
ตาเอาไปตากแดดแล้ว
ปาดคือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องมึงดู บักม่วงว่ามันหยังได้เก็บอยู่ต้นเด้ค่ะเขียวเสวย
แซ่บแซ่บ
บักม่วงเขียวเสวยแบบว่าบ่ส้มเกิน
น้ำลาย แม่นอยู่
แต่ว่าบ่ได้เอาน้ำแข็งมาใส่เนาะนี่
ได้หยัง
พริกค่ะพี่น้องพริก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 ตุ้ยเลย
ว้าว มาเด้อมาเด้อเด้อ
ตุ้ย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  เดี๋ยวคุณแม่จะตุ้ยให้เบิ่ง ตุ้ยข้ามมันใหญ่แน่ตุ้ยข้ามน้อยฮะ
อืมแซ่บ
นี่ค่ะพี่น้อง
บอกบักคำแล้วก็มากินบักม่วงบัดนี้
นี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่ง จวดบ่
ตรวจจัดบ่บัดนี้
อืม
แกงง่วงแกงง่วง มาเด้อ
อืม
ครับ
บักม่วงอยู่ต้นนี่พี่น้อง
อืม
น้อยพอดี
ก็ได้กิน
อืม คือแบบว่าบ่บ่ผสมเกินไปแหม
พอดี
ปาด แซ่บอีหลีอะมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
น้ำได้แตกบ่
น้ำลายแตกน้ำลายหวย มือเด้อ หอมเด้อพี่น้องหอมหอมหอม
ปอกมะพร้าวกัน ปอกแล้วแล้วเมื่อหนาจังแกะ
จ้ะ มื้อหน้าจะมาแจใหม่แม่นบ่บ่ทันได้หล่อนใน
เมื่อนั้น ยังไม่ได้หล่อนในออก
มาเด้อพี่น้องพริกน้ำปลาหวานหวานหวาน
แกะแล้วเอาไปตาก เดี๋ยวจังมาแกะในเมื่อหนา
อืม
เดี๋ยวลำน้ำได้เงี้ยเนาะ
อืม แซ่บอีหลี พอได้ระบายพอได้ยุ่งขี้หัวเก่าออก
มันผสมแบบไหนเนาะแม่
มันเป็นบักมันเป็นบักม่วงพอดีไหม
พอดี พอดีกิน
บักม่วงเขียวเสวยเด้บ่ได้ส้มเกินไหม
อืม
ปลูกหลายปีแล้วได้กินซุปี
อืม
มันต้นเดียว
อยู่แต่หลังบ้านบ่ในสวน
อืมอืมอืม
อ๋ออยู่ข้าง
อืม มังเจ้าเอาอันนั้นไปตาก
อ๋อมันโอ้อันนี้
ต้นน้อยๆไหม
อืม อืม
ไป
อัน
ไปซื้อบักม่วงตอนมา
อ๋อ
ปลูกปีแรกปีสองมาได้กินเลย
มองตอน
อืม แซ่บอีหลีพี่น้องมาเด้อ
พอดีกินอยู่
ปาดแซ่บอีหลีแซ่บ มันบ่มันบ่เปรี้ยวเกินไปเนาะ
แม่น พอดีกิน
อืม น้ำจิ้มก็แซ่บพี่น้องค่ะ มาเด้อ <coughs> หอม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 แดง
แม่กินของม่วงได้ก็ แข็งแรงอยู่เด้อ
อืมอืมอืม
<laughs> กิน ยำมันแต่แซ่บเนาะ
<laughs> โอ้ จวดจัดฟาดบึ้มเลย อีกแน่อีกแน่บัดนี้
อืม โดนแม่บ่ได้กินบักม่วง
พี่น้อง เว้ย พี่น้องมาเบิ่งเด้อ แซ่บแห้งบ่ แจ่วแซ่บอีหลีสุดยอดเลย เปรี้ยวหวานนัว อืม
ไล่เฮียน้ำคนแม่คนเด้อ
เอาเจ้าถือให้ข่อยบัดนี้ข่อยสิกินเลย
จับทางไหนล่ะ
จับทางนี้ล่ะ
ทางนี้ ตกแบบ
ข่อยสิกินให้เบิ่ง
เอามาเนี่ย ไม่ได้กินมาเนี่ย ตุยใส่ตุยใส่ มันเป็นตาแซ่บเด้อน้ำลายเฮียน้ำรส
เบิ่งดูพี่น้อง
นะ เออ
บ่ธรรมดาเด้
อืม ครับ อืม กินแบบสนิทแบบบ่มีว่าสิส้ม ถามแล้วล่ะกินบักส้มกินบักม่วง
แซ่บหลาย
อืม ตุยใส่ฮะ <laughs>
พี่น้อง
อะไรเฮีย
หอมแดงไหมมันน่ะแซ่บ
ได้เฮียพร้อม แซ่บบ่ <laughs>
ไม่ได้กินโดนเลยเด้
แม่นคือกันแม่มันก็บ่ได้กินเรื่องบักม่วงบักส้มบ่ค่อยได้กินปานใด
อีกคำหนึ่ง ว้า ปวดแล้วปวดแล้ว
โอ้ เอา <laughs> เติบ เออกินแต่แซ่บแต่นัว
อีกคำหนึ่ง
เอากิน <laughs> โอ้ยใส่หัวหอมนะ
ฮะ
อุ้ยหัวหอมใส่ได้หลาย ช้อนตักสด กินอันใดก็เจ้าสิบ่น้ำลายเหียก็กินบักม่วงกินบักส้ม น้ำลายเหียนำ
อืม
เจ้าก็สิว่าสิไปกินลองมื้อวันนี้
ฮะ
<laughs> เจ้าเห็นก็เจ้าก็สิไปปาดมากินลองก่อนนะคือแบบ
อีกคำหนึ่ง
กินมาเบิ่งกันกิน เห็นแม่กินก็เป็นตาแซ่บได้น้ำลายแตกน้ำลายเหียน้ำอีว่า
แซ่บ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 อีหลีพี่น้อง
สิไปต่อยบักม่วงว่าก็เฮ็ดน้ำปลาหวานนะบัดนี้
อีหลีบ่แม่น
เขาก็ เขาก็จะไปเฮ็ดน้ำปลาหวานมากินแล้วบัดนี้
บ่แม่น บ่แม่นอุปโลกเด่นใส่หอมแดงหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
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 อ่า แซ่บ
ปลาแดกคันมีมีนั่นใส่พร้อมนะแม่แต่ไอ้กุ้งกันไหม กุ้งแห้งกันไหม กุ้งแห้งใส่น้ำ
หอมแดงหลายมันเลยแซ่บ
ใส่กุ้งแห้ง คันแม่นนั่นบ่นั่นเอาน้ำมัน นั่นเหยาะใส่น้ำน้ำปลาแดก
อันนี้บ่ได้ใส่ปลาแดก
น้ำปลาแดกใส่น้ำที่นัว ผมมาเบิ่งคุณแม่กินนี่เป็นตาแซ่บแต่นัวกระดอกกระเดยหัวหอมถ้วยหนึงของ หอมถ้วยหนึงคุณแม่ตักใส่ตักใส่เด้อ
สิเบิดเลย
ตัด
คำสุดท้ายเด้นี่
แต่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  กินส้มได้ดีนะแม่ ดีได้กินส้มได้ น้องพี่น้องเบิ่งรส หัวหอมถ้วยหนึ่ง คุณแม่สดใส่สดใส่ กินน้ำคุณแม่สองสามคำ เออ เอา น้ำเต คุณจนสิเบิดแหละ น้ำ หวานถ้วยหนึ่งจนว่ามันสิเบิดถ้วย คุณแม่กิน แต่แซ่บแต่นัว